สวัสดีครับผมช่างโกโกไลนะดูช่างพงทำอะไรวิธีเรียกปลานะผม โอ้โห วิธีเรียกปลา
เฮ้ยมันมาจริงว่ะ
เฮ้ย มาเฉย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แบบนี้ก็ได้กินนะดิ
โอ้โหมาเฉยเลย
เฮ้ยเฮ้ยมาจริงว่ะ
โอ้โหช่างพงมีวิชา
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเบ็ดมา
เหมือนเงาะป่าไปเรียกปลาใน
มาสองมา
น้ำนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้สาม
ปิดคลิปไว้ก่อน
เฮ้ย
ปิดคลิปไว้ก่อนกูก็เลยจะเพิ่งตาย
มาดูกันนะครับ เอ้าดูนะครับ
ทำยังไงเอ่ย
นี่คือวิธีเรียกป่า
ฮะต้นมันเนี่ยนะ
อ่าวิธีเรียกปลาต้องใช้ต้น
ใช่
มันต้องคาถาไหม
มัน
คาถาเพียงนะครับ
โอ้
อืม
นี่คือวิธีเรียกปลาคือใช้แค่อันนี้นะครับ
อืมอืม
ทุกท่าน
อืม
เหมือน
มามาดูกันนะครับ
เหมือนเงาะป่าเลยดูหนังเงาะ
เฮ้ยจะได้ผลเหรอ
มาดูกัน
ป่าเลย
เหมือนงบป่าในตำนานนะนะ
ส อืม
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ นี่นี่ไร่มนต์ครับไร่มนต์โอ้มันลึกตุกตุยโอ้เอาแล้วครับ มาไหมตามมาไหมมาไหม
เฮ้ยเห็นแวบๆอย่างนั้นดำๆอยู่มัน
เฮ้ยเห็นเห็นอยู่นะ เห็นอยู่นะนี่มามามา
อ่า
นั่นนั่นนั่น
เฮ้ยปลามาจริง ๆด้วย
เฮ้ย
แวบๆอยู่เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ทั้งพงทำเป็น
เฮ้ยปลาจริงๆนะครับเมื่อกี้ นี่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 ปลาขึ้นมา
ปลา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 
โอ้
แล้วครับปลาขึ้นมาแล้วนี่
ปลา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 
โอ้โห เป็นไปได้ยังไงครับนี่
มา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 
นี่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 
กัปตันโดดจับ
มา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 
นี่นี่ โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
โอ้ย
ปลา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 
ดูครับดูนี่โอ้สีดำๆน้ำปลานะครับนี่นะครับนี่เห็นไหม
เห็น
นี่นี่นี่
ไหมเห็นไหม
ปลาขึ้นมาเลยครับปลา
โอ้โหเยอะเลย
อยู่เลยอยู่
ขึ้นมาแล้วปลาขึ้นมาแล้วโอ้โห
นี่คือวิธีวิธีเรียกปลานะครับ
โอ้โหได้ผลจริง ๆ ครับ
เออ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เพราะว่าผมไปเรียนมานะครับ
โอ้โหดูดูอีกทีนะครับดูอีกทีนึง
ใช่ดูดูอีกทีครับ ดูอีกทีครับ
อ่าดูอีกที
นี่
เห็นไหมเห็นไหมมันมาแล้วเนี่ย
นั่นๆๆกำลังสีดำๆครับเห็นไหม
อืม
โอ้โห
นั่นไงนั่นไง
นั่นๆ
โอ้
นู่นไง
นั่นๆโอ้ยตัวใหญ่จัง
ปลาดุกเลย
ปลาดุกตัวใหญ่เลย
เฮ้ยปลาอะไรเมื่อกี้น่ะ
ดูนี่ดูมันกำลังมากำลังมา
กำลังมา
โอ้ดูดิครับนี่ปลาเต็มเลยนะครับสีดำๆเนี่ยนี่
อืม
เห็นไหม
เฮ็ดจังไดนอกจากสิกล้าโดด
จับได้ไหม
ผมคือย่านป่าแต่ละ
เมื่อกี้ตัวใหญ่นะสีดำเนี่ย
อืมปลาดุกใหญ่เลยแหละ
อ่ะโอเคครับผมนี่นะรู้แล้วครับรู้แล้ว
ไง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 
อือหือ
ช่างพงมีของดีจริง ๆครับ
ไงไงไง
นะหลายคนอาจจะเห็นอยู่เมื่อกี้เนาะเห็นเป็นตัวปลาเลยนะครับนะ
แบบนี้นี่เองนะวิธีเรียกปลาไม่ให้เราได้เห็นนะ
โอ้โห วิธีการเรียกปลาของช่างพงนะครับเนาะ
อือหือ
มาแล้ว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 
โอ้มาเต็มเลยมา
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
เต็มเลย
โห
ปลามาเต็มเลยครับ นะ
เดี๋ยวเราไปดูทำตรงนั้นอีก
โอเคครับผมนะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้
อ่าไป
มาต่อด้านนี้มาต่อ
ก่อนนะ
ไป
ด้านนี้ครับ
ครับ
ไปต่อด้านนี้เนาะ
บรรยากาศที่สวนแม่ผู้ใหญ่นะครับ ระหว่างรอแม่ผู้ใหญ่เราก็
ดูนะดูนะ ดู
เอาแบบที่ตื้นๆหน่อยนะครับผม
กลัวมันจะมาถึงเนาะ
ไก่ ไก่มันเลยมาเนี่ยโอ้โห
น่า โอ้นั่นนั่นนั่นปลาทั้งนั้นเลยปลาทั้งนั้นเลย
โอ้
ปลาทั้งนั้นเลย
เนี่ยเอามาฟังไกลๆเจ้าเนี่ยเอามาย้ำมาไกลๆเจ้าเนี่ยเออแถวๆเนี่ยแหละกล้องยังจับได้
ฮะ ฮะ
โอ้โห
โอ้โห
มันวิ่งตามเลยครับ
มันวิ่งตามครับ มันวิ่งตาม โอ้โห ไปไปไปนะ
โอ้โห
โอ้โห เห็นไหมเห็นไหมอ่าโอ้โห โอ้โหเฮ้ยตัวใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหนี่
โอ้โหอืมเดี๋ยวเอามาให้ก่อน ดูดูดู
อื้อหือ
ดู ดู ดูนั่นไง โอ้โห
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
เยอะมากเลยปลาแม่ผู้ใหญ่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ผมก็เดี๋ยวขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็
ครับ
ผมมาดูช่างพงเรียกปลานะครับผมผมไม่คิดว่าจะทำได้ทำได้เฉยเลยนะครับผม
ตันลงน้อยคิดถึงลุงพลชอบเล่นน้ำนะคะ
นี่
สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่น้ำลึกไหมคะลึกอยู่ค่ะถ้าสวยนะคะน้องก้าวกับตันลงเลยกับตัน
แสดงว่า แสดงว่ายังบ่นักเจ้าของปานใด
วานแหวานแหปิ้งปลาปิ้งปลานะคะอ่านสร้างพงขึ้นแล้วค่ะเกือบขึ้นบ่ได้นะคะเกือบขึ้นบ่ได้
มันนัก มันนักมาขึ้น
มีแฮงบ่มีปิง
พี่อ๋อจะมา
มามา
มีปิ
หา
เล่นน้ำ
งอยู่บ่ครับ
ปลามายังไม่ออกบ่เห็นมาจักทีค่ะ
เล่นน้ำ
มีปิงอยู่บ่ครับ
บ่มีค่ะ ถ้าเจ๋งมากน้องก้าวนะคะ นานอินผานะคะ เด็กไม่ยังไปเอาไม้มาท่าดึงมูเจ้าแบบนี้นะที่ต้องจับพี่ตุ่ม
นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นน้ำด้วยกันนะครับ
พดกระดุมบ่
แน่นโดดแน่นโดด
ไปสูงสูงผู้สั่งพงมันยังคัก
มันขึ้นยากได้บัดนี้
มัน
มา
สูงโพด
ขึ้นยาก
พี่ลอยมาหุ่นทางเมพี่
โอ้
อันนี้มันทอดน้ำก่อนเนาะ
ครับ มันตื้นหอน้ำก่อน
มันทอดน้ำก่อน เอาเรามา มาอยู่ตรงนี้
เออ นี่ก็สูงขึ้นอยู่
นี่พอดีอยู่นี่
เจ้าหันกล้องเจ้าจะไหม
อืม
เอาผมที่หันให้
เดี๋ยวนั้นมันมันต่ำเกินไป
มันทำหอดน้ำไว้มันบ่สวยท่า
ครับ
เล่นน้ำสนุกไปเลยค่ะแม่ออฟเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวทำพง
ให้หนุ่มๆมาว่ายน้ำบ่อยๆ
แป๊บนึง
หุ่นจะได้ดีไม่ลงบึงโอ้ปลาก็เยอะ
เดี๋ยวจะเพิ่ง ตั้งกล้องดีๆก่อนกล้องเจ้ามาทันได้มุม
โอ้โหช่างพงจะทำอะไรครับตรงนู้นครับนู่น
ลีลาท่าทางดูสิคะ
โอ้โห
เอา เอา
พุงพุงเก็บพุงหน่อยเก็บพุงหน่อย
เอา
มันจะมันจะขึ้นไหมนี่
อะ
มันจะขึ้นไหมนี่
โอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
มันไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นเหรอ
มันอ้วนเกินไปแหละแม่ว่าอยู่
โอ้ย
นักเจ้าของ
มันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น
เขาทำไง
อืมอะลงนะ
ขึ้นยังไงบัดที่นี่
กัปตัน
โอ้ยกัปตันอยากล้ง
โอ ย ขึ้นมาได้
เกือบตก
มา
กัปตันตกลงหนองจะได้จะถ่ายแต่ข่าวไหล
ผมจะโดดให้ดู
สวัสดีค่ะวันธนีโอ้ยนอช่างพงช่างพงอ้วนหรือว่าลงน้ำและพอง
เออ
ไปใกล้ตะ
เออ
น้ำกระจายครับน้ำกระจาย
ฟังใช่ไหมตาหัวซักแต่ตะฟังเลย
เออ
น้ำกระจายทุกคนระวังปลาดุกกัดนะ
โอ้ยกัปตัน
ระวังปลาดุกกัดนะ
ตกใจหมด
อะไร
โอ้โห สนุกสนาน น้ำลึกไหม
มามา ว่ายน้ำแข่งกันเราไปถึงฝั่ง
น้ำลึกไหม
ถ้าตรงกลางก็ลึกอยู่ แต่
ไปว่ายน้ำ
โอ้
ถ้าตรงนี้
ไปฮอดไป
มา
มันแถวๆนี้มัน
คุณตลบมา
มันตื้นอยู่
โอ
รางวัลห้นึ่งร้อยบาท ไปแม่ไปแม่
โอ้ ไป
มา
เดี๋ยวว่ายไปรอมาข้างนู้นก่อน
มา
เดี๋ยวจะเอา
ไปพ่อคุณละมาพ่อนี้เฮอแตะฟังได้ร้อยหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอาเบอร์ยี่สิบมาติดไว้ตรงนี้
เหรอ
โอ้โห
ใช้ถึงใช้ถึงก่อนรับไปเลย
หนึ่งร้อยบาท
โอเคโอเค
กัปตันเอาลงไหมเนี่ย
นี่นะครับเราก็
กัปตันลงไหมล่ะ
ผมลงไม่ได้ไม่มีท่าเปลี่ยน
จะมา ว่ายน้ำนะครับ รับตังค์เอาเสียไว้เลยเสียไว้เลย
ว่ายน้ำนิดนึง
โอ้โห
เสียไปเลย
เหลือค่ะปลาเหลือไม่เป็นไรค่ะเล่นขนาด
จะว่ายน้ำ
น้ำมันเยอะนะคะ
เอาตังค์กับตันนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวกัปตันก็จะ
ใครถึงฝั่งก่อน
เอากัปตัน
แชมป์นะครับนะช่างพงนะครับผมส่วนผู้ท้าชิงก็เป็นโกโกไลท์นี่นะครับด้านนู้นนะครับพ่อผู้ใหญ่ก็นั่งอยู่ด้านนู้นนะครับ เป็นกรรมการนะครับ
พ่อผู้ใหญ่ไม่แข่งกับเขาหรือ
มา
ฮะ
เสียตังค์ไว้เลย
ฮะ
เสียตังค์ไว้เลย
เจ็บตังค์ไว้เลยมาสั่ง
โอ้โหเสียบตังค์ไว้เลย
โอ้โห น้ำลึกครับผมก็เลย
โอ้ยแม่ไม่ได้ถือมาสั่งตะเฮิม
ตรงกลางน่าจะลึกนะ
กัปตันนะมาแม่กัปตันลงร้อยนะ
อ่ะผมไม่ได้ถือกระเป๋าลงมานะ
ว่าแล้วจังเอาเด้อก็แล้วคือไปก่อนสังคงคือเฮือวายไปแต่ผี
เดี๋ยวว่ายว่ายว่ายกลับมาข้างนี้ครับว่ายกลับมาข้างนี้
บอก
ให้เขาไปอ่าเตรียมระวังกันตรงนู้นก่อน
เนี่ยพอเป่าไปแล้วยังเขาพอเป่าไปแล้วเบิ้งเอาไม้ปิ้งมาเสียบไว้เบิ้ง
อย่าพึ่งเด้ออย่าพึ่งเด้อ
เดี๋ยวนะคะอย่าพึ่งอย่าพึ่งคือไปหาเข้าเราแต่งั้นเอาเครือพดบ่แม่ว่าพี่เอาแต่ผูเงาๆ
มันสั้นเกินเหรอ
โอ้มันมันเหมยเนาะ เอานี่ละ
แม่พอปลาเอาล่างเอาล่างวันมาได้ยังครัวเดียวหลายสุดเจ้านะมันละดึงเดียวนะ
ถึงแล้ว
โอเคโอเค ตรงนี้แหละตรงนี้เป๊ะเลย ตรงกล้องตัวเองพอดี
ตรงกล้องตัวเองพอดีเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เดี๋ยวมาจับใครจะเตะเอ่อเดี๋ยวคุณพ่อเอารางวัลมาให้นะคะ ใครมาถึงก่อนได้หนึ่งร้อยบาทนะคะ ตอนเย็นนี้นะคะ ไปซื้อกับข้าว
น่าจะไปถึงนู่นเนาะ
ครับผม
ไปมาแล้วก็ไปอีกเนาะ โอ้โห
อืม แม่ว่าว่าเอาไปแต่พี่ละมาแม่ว่านะ
นักกีฬามีสองคนนะครับนะ ผู้เข้าแข่งขันนะครับสองท่านนะครับ
โอ้
ไปใหม่ไปใหม่
เมื่อย
อ้าวกลับมาก่อนเหรอ
กลับแล้วก็ไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปแล้วกลับมา มันมันมันเร็วเกินเฮ้ย
อ๋อเร็วเกินเนาะหนึ่งร้อยเนาะไม่คุ้มเนาะ
เร็วคุณ
ไม่คุ้มค่าจ้างนะครับ มันง่ายเกินไปนะครับนะ
มันเป็นลา
ต้องเริ่มจากฝั่งนี้ไปนะครับ ฝั่งนี้ไปปุ๊บ
มันหนักจริง
ไปเสร็จปุ๊บก็กลับมานะครับนะกลับมารับหนึ่งร้อยนะครับ นี่ ไม่ทันได้แข่งครับหอบกันแล้วครับ
เดี๋ยวเหนื่อยเหนื่อย
มันบริแข่งมันกลับไปกลับมาเนี่ย
โอ้โห นะครับหอบกันแล้วครับผม
นี่แม่เราโซ่ถ้วยไว้โหทรางวัล
นี่นะฮะ
นี่นางรางวัลหนึ่งร้อยบาท
ถ้วยมาแล้วครับ ผมว่าเยอะเกินไปแม่
โอ้ ว
เอาใบเดียวพอไหมแม่
เอาเอาหนึ่งร้อยเลยเราได้
เอาที่ละใบบ่
เราได้พูดนะเด
เออ
นี่
รอบละ
ทีละใบ
นะครับ
ใบบ่
สิแม่ จะได้หลายรอบ
แต่ใบซาว
เราจะมาดูนะครับ พี่น้องเนาะ
โอ้โห
เงินรางวัลวางแล้ววางไว้นะครับ
อ้าวนี่ยังไม่ทันได้แข่งครับ ดูสภาพ
ใบซาวใบซาว
อืม
ผู้ต่อสู้
อืม
ต้องต้องขึ้นฟังฟังฟังก่อนเออ
ขึ้นฝั่งมาครับ ขึ้นฝั่งมาครับ
มาเอาเงินนะ
อ่าขึ้นฝั่งมาครับ
นี่ต้องขึ้นฝั่งมารับ
ไม่ได้เป็นใบแดงนะคะ เป็น
นี่
โอ้
ใบยี่สิบนะคะ
นะฮะ
เพราะว่ามีใบยี่สิบนะคะ
โอ้โห
ก็หนึ่งร้อยค่ะห้าใบ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็น
นะคะนี่
ทีมนี้
อะไรเนี่ย
ฮะ
ไปพูดหน่อยกลับมา
ไปฮอด
ไปพูดแล้วก็ขึ้นมากลับรับเงินเลย
อ่า
โอเค
ใครมาถึงก่อนก็รับเงินเลยนะคะ
เดี๋ยวผมผมจะเป็นกรรมการให้
ฮะ
ฮอตครึ่งทางแล้วกลับมาได้อยู่บ่
ไม่ได้แล้ว
ต้องถึงฝั่งก่อน
ถ้ามือลงปุ๊บไปเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกัปตันเดี๋ยวบอกอย่างงี้
เดี๋ยว
นี่นี่ FC เขาบอกว่ามา
ฮะ
เดี๋ยวบอกงี้
ทายกันใครจะชนะเอาลงเลยค่ะ
เอาบังกล้อง
FC ลงแข่งแล้วนะ
มันจะบังผม
โอเค
อ่า
นะ
อย่าไป
เดี๋ยว
ระวังวิ่งระวังวิ่งเตะกระเป๋าด้วยนี่กระเป๋า
เตะกล้องเจ้าของเด้อ เวลาลีก่อน
เอา
ช่างพง
เบิ่งเบิ่งกัปตันเป็นกรรมการ
หนึ่ง สอง สามโอ้ยไปแล้วถึงไปแล้ว โอ้โหโกโกไลท์นำอยู่ครับ ตอนนี้โกโกไลท์นำอยู่ครับช่างพงดึงไว้ครับช่างพงดึงไว้อ่าโกโกไลท์มาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วนี่ช่างพงตามไปติดๆครับผมโกโกไลท์ออกตัวมาแล้วครับช่างพงดึงไว้ครับ โอ้โหโกโกไลท์ออกมาแล้วครับช่างพงตามมาติดๆนะครับ ตอนนี้นะครับนะนี่ครับผมใครจะถึงก่อนครับลุ้นมาด้วยกันนะครับผมนี่นี่ครับดูกันชัดๆนะครับดูกันชัดๆช่างพงไม่ไหวแล้วครับช่างพงไม่ไหวแล้วครับโกโกไลท์ก็ขึ้นไม่ได้เหมือนกันครับมาถึงแต่ขึ้นไม่ได้ เอาไงดี
ตอนแข่งแม่ผู้ใหญ่
มาถึงขึ้นไม่ได้เลยครับ
ต้องพากให้เหมือน
หมดเลย
ไม่ไหวเลย
มาถึงแล้วแต่ขึ้นไม่ได้นะครับ ดูนะครับดู
พากไม่ได้ค่ะเห็นช่างพง
โอ้โห โอ้โห
หัวทองนะคะหัวร้อนค่ะ
ใครจะได้ครับ ใครจะได้
หาทางขึ้นนะ
ฮะหมดแรงครับ ต่างคนต่างหมดแรงครับตอนนี้ครับ ต่างคนต่างหมดแรง
มันขึ้นได้แค่ไหนวะ
เออ
เอายังไงกันดีครับผม
ไปเงินทั้งพูนอยู่รอดไปเงินทั้งผูงายงายผู
มันขึ้นไม่ได้จริง ๆครับผม ลื่นนะครับนะ เป็นดินเหนียวนะครับ เป็นดินเหนียว
ไปเงินทั้งผูโกโก้
นี่ฮะ
ทำไมบุญวะโอเค
ฮะ
มันตื่นกว่าลูกมันเป็นยา
อ่ะโกโก้ไลขึ้นมาเลยครับ โกโก้ไลขึ้นมา
รับตังค์
รับเงินแล้วครับผม โอ้นะครับผมนี่นะฮะ
เออ
อ่า
อันนี้ป่ะเนี่ย
อีหลีใด
รับไปแล้วครับผม หน้าซีดครับผมถึงกับหน้าซีดนะครับนะ
หยิบให้จบจบคลิปให้หน่อยเออไม่
ฮะ จบคลิปเลยเหรอ
โอ้
ปากกันหำ
ให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจ
อ่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ